ณเวลานี้ใน arena บอกเลยว่าทีมตีไวอะไรไร้สาระทีมแก้ทางตีไวสิแน่นอนกว่าในการขึ้นสู่ระดับ Grandmaster นะครับในเซิร์ฟเวอร์เพียววานิลาที่ตอนนี้ตึงจัดๆอ่ะ เนี่ยผมขึ้นมาถึง Grandmaster 3แล้วนะ จริงๆก็คือขึ้นไปถึง Grand 2ระดับ top 200อ่ะหลายรอบแล้ว แต่ว่าพอเช้ามาก็คือโดนตีตกลงมาต้องไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่จะบอกว่าทีมแก้ทางตีไวเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะ มาพูดกันถึงทีมตีไวนิดนึงนะ รูปแบบปัจจุบันเนี่ยก็คือ ตามที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็คือโฮลี่กาวิยามัน มาร์แลนแคนดี้ ตัวแสงจันทร์แล้วก็เพียววานิลานะ สมบัติก็ตำราผ้าคลุมนาฬิกาอะไรประมาณนี้แหละ แต่จะบอกว่าทีมเนี้ยไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอก เพียงแต่ว่าในการขึ้นสู่ระดับ Grandmaster ในเพียววานิลาที่แบบค่อนข้างจะแน่นมากๆตอนนี้มันขึ้นได้ยาก คนที่มีทรัพยากรระดับกลางๆที่ไม่สามารถปั้นตัวแคนดี้มาร์แลนได้ถึงประมาณ 20 ขึ้นไปอ่ะ แล้วก็ตัวบางคนอ่ะก็คือดาวมาร์แลนก็ไม่ได้สูงกาวิยามันเนี่ยไม่ต้องพูดถึง หลายๆคนอ่ะใช้เพชรเปิดตัวก่อนหน้านี้ไปเกือบหมดแล้ว ก็เลยแทบจะไม่มีทรัพยากรมาเปิดกาวิยามัน ทีนี้พอกาวิยามันดาวน้อยก็สู้ไม่ไหวนะครับ damage ไม่พอ ยิ่งตัวแสงจันทร์ที่เป็นตัวรับ debuff ของสตาร์ดัสอีกอ่ะ พอดาวน้อยก็คือตายไว โฮลี่กับเพียวก็เป็นระดับ Ancient บอกเลยว่าทีมเนี้ย สำหรับคนที่แบบ มีทีมพวก meta ของแสงจันทร์สตาร์ดัสหรือว่า meta น้ำแข็งอ่ะก็คืออย่าไปปั้นดีกว่านะ มันใช้ทรัพยากรเยอะ แต่ว่าก็คือมีไว้ก็ได้แต่เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถแสดงศักยภาพได้สูงสุดในการไต่ rank arena ตอนนี้นะ ขึ้นมาถึง Master 1ก็เต็มที่แล้ว อ่ะพูดมาซะเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ทีมแก้ทางหลักๆ ผมได้บอกไปแล้วในคราวก่อนนะ ก็คือจะเป็นทีมนี้นะครับ ตัวโดนัทกับชาวนะ ซึ่งจะเล่นงานทีมลักษณะแบบนี้ได้ค่อนข้างดี อ่ะทีนี้รูปแบบก็หลังๆนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเปลี่ยนตัว ฮิวนะครับเป็น BTS นะ แบบนี้
이번 곡도 기대해 주세요.
ตัวหลังนะครับเป็น Black Pearl ก็มี เป็น Black Pearl
จะมีสักกี่ตัวที่ทนไหว
แล้วก็ล่าสุดนะครับที่เห็นก็จะมีตัวกระทั่งตัวที่เป็น อาชูครีมก็มีใช่ไหมแล้วก็ ล่าสุดจะเห็นเป็น อยู่ไหนอ๋อนี่แบบนี้นะครับแวมไพร์
ถ้าฉันตัดสินใจแล้วว่าจะชนะ ก็คงไม่นานเกินรอนะ
แต่ไม่ว่ารูปแบบไหนนะ ถ้าเกิดมี 3 ตัวยืนเป็นโฮลี่กาวิยามัน แล้วก็มาร์แลนเนี่ยสามารถใช้ตัวชาวโดนัทแก้ได้หมดนะ มีโอกาสชนะสัก 70% ในระดับ Grandmaster ที่ท็อปปิ้งกับพวกวิจัยแน่นๆนะ มีโอกาสโดนสวนได้บ้างกรณีที่มาร์แลนไม่ตายแล้วมันสวนกลับมานะครับอ่ะต่อไปทีมที่ หลายๆคนเห็นตั้งรับกันนะครับ แล้วยังแก้ทางด้วยทีมชาวโดนัทไม่ได้ก็คือจะเป็นทีมลักษณะแบบนี้นะ ก็คือเปลี่ยนโฮลี่เป็นแคปไซซิน
ขวางไม่ได้หรอก เพราะเดี๋ยวฉันจะก้าวข้ามไปเอง
แก้ปัญหาด้วยการตีกันไม่ได้เหรอ
ส่วนตัวฮิวก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็น เพียววานิลา BTS นะครับ ทีมแบบนี้จะแก้ทางได้ด้วยทีมอีกทีมหนึ่งก็คือทีมนี้นะที่ผม ไปลองมาก็คือเป็นทีมโฮลี่กับตัวไวเบอรี่นะครับแล้วก็ตัวกลางเป็นสตาร์ดัสแสงจันทร์ตัวหลังเป็นเพียววานิลาก็คือเป็นทีมมาตรฐานนั่นแหละแค่ว่าตัวหน้าเปลี่ยนจากพวก แคปไซซินกับหมาป่านะครับเป็นไวเบอรี่เท่านั้นเองสมบัติก็นกหวีดขนนกนาฬิกา ทีมแบบนี้ลักษณะแบบนี้แก้ทางนั้นยังไงนะก็คือมีโฮลี่ลดเสียหาย แล้วก็มีเพียวลดเสียหายนะครับ แล้วก็ไวเบอรี่ลดเสียหายอีก2ตัวเนี่ย จะเป็นสตาร์ดัส critical ล้วนกับตัวแสงจันทร์ cool time ล้วนทำไมถึงออกแบบมันเป็นอย่างนี้นะเวลาเจอกับทีมลักษณะเมื่อสักครู่เวลาใช้ shield ใช้ทีมที่เป็นชาวไปแก้คือบางทีมันฆ่าไม่หมดก็จะเหลือรอดก็จะเป็นแคปไซซินมาร์แลนแล้วก็คาวิยามันน่ะทีนี้มันสามารถสวนเราตายได้นะครับใน wave ที่2 wave ที่3แต่ว่าพอทีมลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถเก็บเราได้ ทีนี้พอเนื่องจากไปเจอกับทีมที่เป็นลักษณะของ3ตีไวอย่างเงี้ย มันจะทำให้ไวเบอรี่สะสม stack แล้วก็สะท้อน ต่อยแรงนะครับทีนี้ตัวที่ใส่ ท็อปปิ้งของสตาร์ดัสกับตัวแสงจันทร์เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือให้มันชุบชีวิตขึ้นมาด้วย ขนนกนะครับทำให้มันมีโอกาสได้ออก skill ประมาณ 2-3 wave เนี่ยประมาณ 5-6 ทีทำให้ ตัวที่เป็นแสงจันทร์ของศัตรูนะครับตายก่อนพอแสงจันทร์ตายปุ๊บ combo ตีไว้ขนาดนี้จะล่มทันทีนะคือ คราวนี้พอแสงจันทร์ตายอ่ะจะไม่มีตัวรับ debuff ของสตาร์ดัสแล้วพอสตาร์ดัสมันจะไปลงที่ตัวมาร์แลนที่พลังโจมตีสูงสุดปุ๊บเนี่ยมาร์แลนจะแสดงศักยภาพไม่ได้เลยนะก็คือจะโดนลบล้างทั้ง buff ความเร็วโจมตีแล้วก็ buff ตัวเพิ่มพลังงานแสงอ่ะทำให้มาร์แลนตีโต้ไม่ได้ก็จะถูกเก็บไปทีละตัวนะครับอ่ะ อธิบายมาซะเยอะแล้วหลักๆตอนนี้เราจะมีอยู่2ทีมด้วยกันนะทีมนี้ใช้แก้ตีไวแคปไซซินนะครับ แล้วก็ชาโดนัทใช้แก้ทีมตัวตีไวกาวิยามันโฮลี่ทั่วไปนะ สมบัติตัวทีมนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะผมอธิบายไว้หมดแล้วก็คือโดนัท cool time ชาวโจมตีกัปตันโจมตีนะครับแสงจันทร์โจมตีแล้วก็หมึกโจมตีนะครับสมบัติตำรา นกหวีดขนนกโอเคใช้แค่2ทีมนี้นะครับเดี๋ยวไปดูลักษณะการตีกันนะ หลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นทีมตั้งรับที่เป็นแคปไซซินเท่าไหร่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะนานๆเจอทีก็คือจะปิด2ตัวหน้าไม่ให้เรารู้แต่ถ้าเกิดเปิดตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเพื่อนๆจะเห็นตำแหน่งการยืนคือถ้าเป็นโฮลี่กวิยามันจะเป็นโฮลี่อยู่ข้างบนกวิยามันอยู่ข้างล่างแต่ถ้ากวิยามันอยู่ข้างบนแล้วปิดตัวล่างเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นแคปไซซินก็จะใช้ทีมแบบนี้ตีได้นะถ้าปิด2ตัวหน้าก็คือใช้ทีมนี้ไปตีโต้ได้เลยนะครับสมบัติมักจะเป็นผ้าคลุมเสมอนะครับไปดูกัน
หลบไปฉันจะเคลียร์ทาง
เห็นไหมจะเป็นแคปไซซิน เดี๋ยวไปดูลักษณะการแก้ทางกันนะครับว่าประมาณไหน อันนี้ออก skill เว็บแรกนะครับ ก็คือสตาร์ดัสหรือว่าตัวแสงจันทร์อ่ะใครจะตายก่อนก็ได้ เพื่อที่จะชุบชีวิตขึ้นมาแล้วก็ฆ่าแสงจันทร์เห็นไหมพอแสงจันทร์ปุ๊บตายเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพราะได้เจอจะโดนสตาร์ดัสของสตาร์ดัสอ่ะมี buff เก็บไปเรื่อยๆนะครับทีละตัวเลยเนี่ยง่ายมาก
จำความพ่ายแพ้นี้ไว้ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม
ใช้สู้ได้นะครับแม้กระทั่งพวกแกน2แกน1ที่แบบดาวแน่นๆก็จะใช้ combo เนี้ยเก็บได้เหมือนกันนะ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะเป็นการโชว์ให้ดูนะว่าทีมตีไวลักษณะไหนใช้แก้ยังไงนะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอหลังๆจะเป็นกาเวยามันโฮลี่แล้วเนี่ยลำแหน่งการยืนแบบนี้ปิดตัวบนนะครับ ตัวบนเป็นโฮลี่แหละก็คือใช้ทีมชาวโดนัทได้เลยนะ อัตราชนะก็สัก 70%
โลกนี้จะถูกแต่งแต้มไปด้วยความฝัน
ขึ้นอยู่กับความแน่นของศัตรูด้วยนะ แล้วก็
ความพ่ายแพ้นี้ไว้
เนี่ยถ้าเกิดมาร์แลนด์โดนเก็บในช็อตแรกนะครับ ก็คือหมดโอกาสตีโต้แล้ว เหลือแค่แสงจันทร์นะครับ สบายๆ เดี๋ยวจะตีไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงแกน2กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ 265 แล้ว เนี่ยหลังๆผมก็ไม่ค่อยตีพวกหน้า2สตาร์ดัสแสงจันทร์แล้ว เพราะว่าระดับบนๆเนี่ยคือดาวแน่นประมาณเนี้ย หาแก้ยากแม้กระทั่งที่เป็นตัว meta นะ meta น้ำแข็งเนี่ยก็คือแบบตีโต้แทบจะยากแล้ว ก็เลยจะไปเน้นพวกทีมตีไวนะครับ หรือว่าจะเป็นทีมลักษณะเนี้ย ถ้าเกิดตัวหลังที่มันปิดอ่ะ เราพอจะเดาออกว่าเป็นสมุนไพรหรือเปล่านะ ถ้าเกิดไม่มีสมุนไพรก็คือใช้ทีมตัวโดนัทบิวกี้เดิมได้เลย แต่ว่าเนี้ยผมไม่เสี่ยง ไปตีตัวที่เป็นตัวความเร็วโจมตีดีกว่านะ แก้ง่ายกว่าเยอะโอเค อันนี้จะเป็นโฮลี่กาวิยามันนะครับ
เดี๋ยวจะขยี้ให้แหลกเป็นผุยผง
ก็ชาวโดนัท แต่ก็แน่นอนว่าไม่ได้ชนะ 100% นะครับ สักประมาณ 70% อ่ะ ยังไงก็ยังดีกว่าพวกแสงจันทร์สตาร์ดัสหรือว่าตัวน้ำแข็งซอเบนะครับ ที่มันโอกาสชนะเดี๋ยวนี้มัน 50-50 แล้ว มันแทบจะวัดกันด้วยความแน่นของอาณาจักรท็อปปิ้งกันแล้วอะระดับบนๆเนี่ยดาวด้วย
วันนี้ก็มากินดื่มกันให้หนำใจ
อีกเทคนิคนึงนะครับก็คือการตีแก้แค้นพวกที่มาตีชนะเรานะ ก็ถ้าเกิดตั้งรับเป็นทีมตีไวอย่างเงี้ยก็คือสวนได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็โฮลี่กวิยามัน
ให้ แพ้นี้ไว้ ยังไม่ถึงเวลา
ก็จะ
ตะโกนออกมาสิ ชื่อของข้าน่ะ
เนี่ยก็ชนะง่ายๆตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันเพลินๆจนกว่าจะแกน2เลยแล้วกันนะครับเสียดายไม่ค่อยเจอแคปไซซิสแล้ว เมื่อก่อนเห็นตั้งกันบ่อยนะ แบบแวมไพร์นะครับก็เท่านั้นแหละ ก็โดนเก็บหมดอยู่ดี
ไม่ถึงเวลา ความฝันคือสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จด้วยตัวเอง
ถ้าไม่เลิก ก็ไม่มีทางละ
อันนี้เจอกับแบ็คเพิร์ลนะครับ
ให้เป็นหน้าที่
ก็ไม่เท่าไหร่
จำความพ่ายแพ้นี้ไว้ ยังไม่ถึงเวลา
คืออะไรเหรอ อย่าทำให้ฉันต้องพยายามนึกถึงเลย
ให้เป็นหน้าที่
ข้านี่แหละ มือค้อนสุดโด่งดังที่ว่า
แสงอันอบอุ่นจะปกป้องเรา ให้เป็นหน้าที่ ยังไม่ถึงเวลา
คืออะไรเหรอ ไม่ชอบ ความเจ็บปวด
ให้เป็นหน้าที่
คอแห้งจัง
วันนี้ก็มากินดื่มกันให้หนำใจ
นี่นานๆจะเจอทีนะครับ ก็คือปิด2ตัวหน้านะจะเป็นแคปไซซินใช้ทีมนี้ปราบนะครับ
มารวมพลังกันเถอะ
เดี๋ยวคุณดูจังหวะนะ ตัวสตาร์ดัสกับแสงจันทร์อ่ะมันจะเน้นให้ศัตรูหลับไปก่อน ทีนี้พอได้ปล่อยไปเว็บแรกเนี่ยก็คือเลือดตัวแสงจันทร์จะเริ่มลดแล้ว พอชุบชีวิตกลับมานะครับจะใช้เว็บที่2ก็คือฟิลเลย รูปแบบจะเป็นประมาณนี้แหละถ้าเกิดตัวแสงจันทร์ไม่อึดจริงๆก็คือฟิลตัวแรกแน่นอนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บไปทีละตัวนะ
ให้กระจุย
เนี่ยพอมาเหลือแค่มาร์แลนด์นะครับคือสตาร์ดัสมันไปลงหัวมาร์แลนด์มาร์แลนด์ก็แสดงศักยภาพไม่ได้แล้ว
ให้กระจุย
พ่ายแพ้นี้ไว้
ชัยชนะของฉัน ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
อย่ากลัวที่จ จะก้าวไปข้างหน้า ให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน เป็นธนูให้ฉันให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉันจำความพ่ายแพ้นี้ไว้ ทุกคนปลอดภัยใช่ไหม โลกนี้จะถูกแต่งแต้มไปด้วยความฝัน ให้เป็นหน้าที่ข้า จำความพ่ายแพ้นี้ไว้ รวมพลังกันเถอะ ให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน เป็นธนูให้ฉันให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน ถอยไม่ได้แล้วเป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้แล้ว เป็นหน้าที่ข้า ยังไม่ถึงเวลา จงจดจำไว้ ว่าใครคือผู้ที่เจ้าต้องยอมจำนน
ไงขึ้นแกรนด์มาสเตอร์ 2 แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องปั้นทีมตีไวให้เหนื่อย ไม่ต้องฝืนตีหน้า2สตาร์ดัสแสงจันทร์ ทั้งที่มีอัตราชนะไม่แน่นอนนะ สามารถนำไปใช้ได้จนจบซีซั่นเลย ถ้าระดับบนๆยังไม่รู้ตัวว่าหน้า2สตาร์ดัสแสงจันทร์มันตั้งป้องกันได้ดีกว่านะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตาม สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ